สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามและกำลังเข้มข้นเลยนะคะ สำหรับเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นของแนวชายแดนไทย ซึ่งก็เชื่อว่าคนไทยเราเนี่ยมีความสามัคคีและจับมือกันแน่นพอนะคะ จนไม่มีช่องให้บุคคลที่ 3 ใช้โอกาสตอนที่บ้านเราเนี่ยกำลังมีรอยร้าวเข้ามาพังทลายบ้านหลังนี้ได้ค่ะ เอาละค่ะ มากันที่คลิปแรกนะคะ ที่แอดก็หยิบเอามาจากบน TikTok ของผู้ใช้งานที่ชื่อว่าฝรั่ง in Bangkok นะคะ หนุ่มต่างชาติที่เขานั้นก็ได้ออกมาเล่าถึงความแปลกประหลาดนะคะ ในประเทศไทยที่ทำให้เขาในฐานะชาวต่างชาติเนี่ยรู้สึกแปลกใจในช่วงแรกๆที่เขาเดินทางมาที่นี่ค่ะ เขาก็บอกว่าอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เขารู้สึกงงกับประเทศไทยเนี่ยก็คือการเติมน้ำมันรถในเมืองไทยฟังมาถึงตรงนี้นะคะ หลายๆคนก็คงจะคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการที่ปั๊มในประเทศไทยนะคะ มีพนักงานบริการเติมน้ำมันให้ในขณะที่ต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ยปั๊มจะเป็น self-service ค่ะ ซึ่งก็ผิดคาดไปตามๆกันนะคะ เพราะเขาบอกว่าครั้งแรกนะคะ ที่เขาเข้าไปเติมน้ำมันที่ปั๊มในไทยเนี่ย เมื่อขับรถเข้าไปจอดที่หน้าหัวจ่ายนะคะ เขาก็บอกกับพนักงานว่าให้เติมดีเซล 1,000 บาทนะคะ ซึ่งพนักงานก็ทวนคำสั่งของเขาว่าเติมดีเซล 1,100 ใช่ไหม เขาที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยจากที่เคยเรียนรู้มานะคะ ว่าจะต้องพูดแบบไหนก็ถึงกับชะงักนะคะ แล้วเริ่ม reset สิ่งที่จำมาใหม่ทันทีค่ะ ว่าจะต้องพูดว่า 1,100 ไม่ใช่ 1,000 ในครั้งถัดมานะคะ ที่เขากลับมาเติมน้ำมันอีกรอบเนี่ย เขาก็พูดอย่างมั่นใจว่าเติมดีเซล 1,100 ครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพนักงานเติมน้ำมันก็ย้ำคำสั่งเขาว่าเติม 1,000 นะ เล่นเอาหนุ่มคนนี้เนี่ยถึงกับงงทันทีว่าแล้วมันต้องใช้ภาษาไทยคำไหนถึงจะถูกต้อง และเริ่มจะงงกับคำศัพท์ภาษาไทยนะคะ ซึ่งเขาก็โยงไปไกลเลยค่ะว่าอ๋อหรือมีคำว่าดีเซลจะลงท้ายว่า 1,100 พอไม่มีคำว่าดีเซลแล้วจะต้องใช้คำว่า 1,000 เขาบอกว่าเป็นแบบนี้ในทุกๆครั้งที่เขามาเติมน้ำมันจนเขาเนี่ยสับสนและงงไปหมดว่าต้องพูดแบบไหนถึงจะถูกต้องนะคะ ซึ่งเขาก็ยังไม่ถอดใจนะคะ ลองใหม่เรื่อยๆ ใช้ภาษาไทยสื่อสารไปนะคะ เพื่อทำความเข้าใจและนำมาปรับใช้ให้ถูกต้อง แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยมักจะมีคำศัพท์ใหม่ๆเกิดขึ้นตลอด และพูดได้หลายบริบทนะคะ หนุ่มคนนี้ในที่สุดก็ถอดใจกับการพูดคำว่า 1,000 1,100 ให้ถูกต้องนะคะ ครั้งต่อมาเนี่ยเขาจึงเลือกเติมแค่ 900 เพราะว่าอยากที่จะได้ยินว่าตัวเองนั้นพูดภาษาไทยได้ถูกต้องแล้ว เขาบอกว่านั่นเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยภูมิใจก็น่าเอ็นดูนะคะ ที่หนุ่มต่างชาติคนนี้เนี่ยเขาถึงกับยอมเติมน้ำมันไม่ถึงพันนะคะ เพื่อที่ตัวเขาเนี่ยจะได้พูดภาษาไทยถูกต้องนะคะ ก็ชื่นชมค่ะ ในฐานะที่เขาเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ แต่การพูดภาษาไทยที่ไม่ใช่ภาษาบ้านเกิดของเขากลับทำให้เขารู้สึกภูมิใจนะคะ ต้องบอกว่าบางครั้งคำศัพท์ใหม่ๆก็ทำเอาคนไทยบางคนเนี่ยงงกันเองเหมือนกันค่ะ ก็ อยากจะบอกเขาว่าพูดไปเถอะค่ะ ไม่แน่ใจคำไหนก็สามารถถามพี่ๆพนักงานคนไทยได้เลย เชื่อว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติถามเนี่ย คนไทยก็พร้อมจะบอกอยู่แล้วค่ะ แถมดีใจด้วยซ้ำที่พวกเขาเนี่ยมีความพยายามเรียนรู้ภาษาไทยของเรา ซึ่งคลิปนี้นะคะก็มีผู้ที่ได้ชมคลิปเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ค่ะ ความคิดเห็นแรกเนี่ยเขาก็บอกว่า 1,000 คือภาษาทางการ 1,000 คือภาษาพูดครับ เพราะฉะนั้นความหมายเดียวกันครับคอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าพนักงานถามย้ำเพื่อให้ชัดเจนค่ะ จะได้ไม่เติมผิด เป็นหน้าที่ปฏิบัติของพนักงาน แต่การใช้คำสลับหน้าหลัง อันนี้อาจจะเป็นความเคยชินส่วนตัวในการพูดของพนักงานค่ะ ถัดมาค่ะบอกว่าเขาไม่ได้งงที่พนักงานทวนคำ แต่เขางงที่พนักงานคนหนึ่งพูด1,000อีกคนพูด 1,000 เขาเลยงงว่าแบบไหนถูก เพราะว่า 900 ก็คือ 900 ถ้าพูดสลับ 109 คนละความหมาย ซึ่งคอมเมนต์นี้ก็น่าจะเข้ามาตอบกลับหลาย ๆ ความคิดเห็นนะคะ ที่อาจจะมีการเข้าใจผิดว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยรู้สึกประหลาดใจ และสงสัยว่าทำไมเขาถึงต้องทวนคำ ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะไปในทิศทางที่บอกว่าเขาทวนเพื่อความชัดเจนนะคะ ก็อาจจะมีการเข้าใจผิดในเนื้อหาคอนเทนต์กันเล็กน้อยค่ะ และความคิดเห็นนี้ที่เข้ามาตอกย้ำว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะมันถูกแล้ว 1,000กับ 1,000 มันเหมือนกัน
ปลาแห้งแดดเดียวแม่มณีสูตรต้นตำรับรับรองความอร่อยชิมแล้วถูกปากคุณลูกค้า อย่าลืมบอกต่อ สั่งได้แล้ววันนี้ตามลิงก์ด้านล่าง
มากันที่อีกคลิปหนึ่งค่ะ จากบน TikTok ของสาวต่างชาติคนนี้ ทาเทียนา ทราเวล นะคะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เธอนั้นก็ได้เดินทางไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ อย่างหาดไร่เลนะคะ จังหวัดกระบี่ แน่นอนว่าอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวฝั่งตะวันตกในเมืองไทยเนี่ย นอกจากการพักผ่อนชิลๆ ช้อปปิ้งเพลินๆ เพลิดเพลินไปกับความสะดวกสบายในเมืองหลวงแล้ว กิจกรรม adventure อย่างล่องแก่ง ล่องเรือปีนเขาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ดูท้าทาย ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวสายผจญภัยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อพวกเขาเนี่ยได้มาเห็นเส้นทางที่พวกเขาจะต้องปีนป่ายในเมืองไทยนะคะ ก็ถึงกับอึ้งไปว่านี่คือเส้นทางที่พวกเขาต้องปีนลงไปจริงๆหรอ เพราะว่ามันเป็นภูเขาที่ดูสูงชันนะคะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้สูงมากนัก ซึ่งก็ยังคงต้องใช้ความระมัดระวังในการปีนค่ะ ซึ่งในคลิปนะคะ เหมือนว่าเราจะเห็นนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆเช่นกันค่ะ เรียกว่าเป็นเส้นทางสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีร่างกายแข็งแรงจริงๆค่ะ ลำพังเนี่ยแค่เดินขึ้นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่บนภูเขา มีบันไดมีทางเดินให้พร้อมก็แทบจะหอบกันแล้วนะคะ เจอแบบนี้เนี่ยก็คงต้องขอบายกันก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อปีนลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะต้องลอดผ่านช่องเล็กๆช่วงหนึ่งนะคะ เป็นการเดินทางที่สาวคนนี้เขาก็จะดู ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกับสภาพแวดล้อมมากๆค่ะ การผจญภัยที่แม้ว่าเธอจะรู้สึกอึ้งนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งจริงๆสำหรับคนไทยบางคนเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นท่องเที่ยวแบบชิลๆแทนนะคะ อย่างการขับรถไปกางเต็นท์ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ คลิปนี้นะคะก็มีผู้ที่ได้ชมคลิปเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนหนึ่งค่ะ แอดก็หยิบยกเอาความคิดเห็นบางความคิดเห็นนะคะ มาอ่านให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่ามีเจ็บขาแน่บริเวณนี้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าเห็นทางลงแล้วท้อตอนไปไม่เท่าไหร่ขากลับนี่ล่ะ อีกความคิดเห็นหนึ่งค่ะ เข้ามาถามกันเลยทีเดียวว่า คุณทำประกันไว้แล้วหรือยัง มากันที่ความคิดเห็นนี้ค่ะ ที่บอกว่ามีแต่ฝรั่งที่ชอบแนวนี้ คนไทยไม่ค่อยมีใครรู้จัก ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะ ที่บอกว่าเคยไปมาแล้วและไม่มีทางจะว่ายน้ำในสระนั้น ซึ่งคลิปนี้นะคะก็ต้องออกตัวก่อนว่าเป็นคลิปของเดือนพฤษภาคมนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณคลิปต้นฉบับทุกคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปต้นฉบับเนี่ยสามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตแหล่งข้อมูลในคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังกันเสมอมานะคะ สุดท้ายเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ขอปิดท้ายด้วยคลิปนี้นะคะ จาก TikTok ของคุณชีวิตของปอปอสาวไทยที่ได้มีการโพสต์วิดีโอนะคะ ช่วยเหลือน้องแมวตัวหนึ่งที่พลาดตกลงไปในท่อระบายน้ำนะคะ ซึ่งมีตะแกรงปิดอยู่นะคะ โดยกลุ่มของคนไทย เป็นภาพภาพหนึ่งแต่ว่าหลายล้านถ้อยคำมากๆค่ะ แม้ว่าจะเป็นเพียงสัตว์ตัวเล็กๆเนี่ยแต่ว่าเราคนไทยก็มองว่าเป็นหนึ่งชีวิตนะคะ ไม่ละเลยที่จะเข้าช่วยเหลือ นี่แหละค่ะความน่ารักของคนไทย น้ำใจที่ไม่ได้มีไว้แค่หยิบยื่นให้กับเพื่อนมนุษย์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเรายังมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปยังสัตว์ตัวน้อยๆด้วยค่ะ เพราะว่าน้ำใจของคนไทยนั้นนะคะ ไม่เคยเหือดแห้ง แล้วก็มีเหลือเกินพอด้วยซ้ำนะคะ จนกระทั่งสามารถแบ่งปันน้ำใจเหล่านี้เนี่ยให้กับสัตว์ตัวเล็กๆ ได้แบบไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดไปจากสังคมไทยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ